เราจะรู้ได้ยังไงคะคุณหมอว่าเราอ่ะอ้วนหรือยัง
เวลาเราจะพูดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยน้ำหนักเกินหรือว่าเป็นโรคอ้วนถ้าง่ายที่สุดก็คือการคำนวณด้วยค่า บี เอ็ม ไอ ค่า บี เอ็ม ไอ สำหรับคนเอเชียเนาะเริ่มมากกว่า ยี่สิบสาม เราจะเรียกว่าคนกลุ่มนี้เข้าข่ายน้ำหนักเกิน แต่ตัวเลข ยี่สิบห้า เมื่อไหร่เราจะเรียกว่าเขาเข้าสู่การเป็นโรคอ้วน แค่ลดน้ำหนักได้ประมาณ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตั้งต้น
อืม
หรือว่าโดยเฉลี่ยเริ่มต้นเลยนะคะ สามกิโลแรก คุณจะรู้สึกได้เลยว่ากระฉับกระเฉงขึ้น เวลาเราพูดถึงโรคอ้วนนะคะ
ค่ะ
หมออยากแยกโรคอ้วนออกเป็นสองส่วน โรคอ้วนเนี่ยอันที่หนึ่งคืออันตรายต่อการเสี่ยงกับการเป็นโรค อันที่สองเป็นไรหรอก
อืม
เราขอเป็นหมูที่แข็งแรงละกันโรคอ้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากผลรวมของพฤติกรรม
อืม อืม
สิ่งแวดล้อม สังคม คุณมีภาวะน้ำหนักเกิน คุณเป็นโรคอ้วน
ค่ะ
และคุณไม่ได้มีความเสี่ยงหรือว่าความผิดปกติที่จะนำไปสู่โรคร้ายแรง
ค่ะ
แต่การแบกน้ำหนักตัวเนี่ยค่ะ มันก็จะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของข้อต่อ ถ้าคุณมีภาวะน้ำหนักเกินหรือว่าเป็นโรคอ้วน เชื่อว่าส่งผลกับสุขภาพจิตแน่นอนเนาะ ถัดมา step ที่เขาจะเอามาวินิจฉัยเรื่องของโรคอ้วนก็คือการวัดเส้นรอบเอวผู้หญิงเราเวลาการวัดเส้นรอบเอว
มีผลขนาดนั้นไหมคะ
เราจะมีเอวที่ใต้สะดือ ผู้ชายบางคนถ้าเข้าข้างตัวเองเขาจะวัดเอวเขาใต้พุงเสมอ เวลาเราวัดเส้นรอบเอวเพื่อวินิจฉัยโรคนะคะ หลักๆเราจะให้วัดรอบเอวผ่านสะดือค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเส้นรอบเอวของคุณมากกว่า เก้าสิบ เซนติเมตร
ค่ะ
สำหรับผู้หญิงเส้นรอบเอวมากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ เซนติเมตรขึ้นไป เราก็จะเรียกว่าเข้าข่ายโรคอ้วนค่ะ โดยปกติทางการแพทย์ วิธีการวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันนะคะ ที่ถูกต้องแล้วก็เป็น gold standard หรือว่าที่น่าเชื่อถือมากที่สุด เราจะวัดผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ปัจจุบันนี้มันก็เลยมีการพัฒนาเครื่องชั่งน้ำหนักอัจฉริยะ ที่สามารถช่วยบอกเรื่องของเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายได้
อืม
บอกมวลไขมัน บอกปริมาณน้ำในร่างกายได้ ถ้าในโรงพยาบาลเราก็จะเรียกว่าเป็นเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกาย